สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอลกะลาวนะ วันนี้แอลเอาเมนูหรอยของทางใต้มาฝากอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือเมนูแกงคั่วทิกุ้งกับลูกตอขูดค่ะ เดี๋ยวเราไปแล่นะว่าแอลได้เตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ ในเมนูนี้นะ แน่นอนค่ะก็จะมีลูกตอค่ะไอ้นี่แอลได้ทำการขูดสีเขียวตรงเปลือกออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือกันเขามีสีดำนะคะ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาดค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ในส่วนของขนาดชิ้นก็เอาที่ชอบได้เลยนะคะ เหมือนแอลชอบแบบเต็มแมทแบบนี้นะ แอลจะไม่พ้านะคะ หรือว่าถ้าใครจะพ้าคลึงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้น้ำแกงก็ซึมเข้าไปนะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องให้คาดนะคะ ลูกตอที่เอาเอามาขูดนะคะ จะเป็นลูกตอซอสนะ เพราะว่าเขาจะขูดง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้นี่เอาเอามาขูดได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ ขูดได้หมดเลยค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็กุ้งที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกุ้งเล่ค่ะ แอลจะใช้กุ้งตัวเอียดนะคะ แล้วก็การปอกของแอลก็คือแอลจะปอกหมดเลยค่ะ จะไม่ไม่ไหวห้างไม่ไหวในส่วนของคางกุ้งเลยค่ะ ไอ้นี่เป็นความชอบส่วนตัวของแอลนะ เพราะแอลคิดว่ากุ้งเขาตัวเอียดนะคะ เลยไม่จำเป็นต้องไว้ในส่วนของหางและก็คางกุ้งนะ จะได้กินสะดวกนะคะ แล้วก็ในส่วนของพริกแกงนะคะ ก็จะมีดิปรีซอสค่ะ ดิปรีแห้งค่ะ วันนี้แอลใช้อย่างละหนึ่งกำมือเท่ากันนะคะ บ้านใครมีดิปรีแบบไหนก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแอลนะคะ ไข่ค่ะ วันนี้แอลใช้ไข่หนึ่งตอนเอียดนะคะ ข่าซีแวนค่ะ หัวเทียมทนหกหัวค่ะ หอมแดงสามหัว ขี้มินค่ะ ขนาดเท่านิ้วก้อยนะคะ ปริมาณก็อย่างที่เห็นนะคะ พริกไทยดำค่ะ วันนี้ใช้พริกไทยดำแค่ครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแกงคั่วถีทางใต้เหมือนที่เคยบอกไว้ค่ะ จะไม่ใส่พริกไทยเยอะนะ เพราะว่าเราไม่ต้องการความเผ็ดร้อนนะคะ เคยกุ้งหรือว่ากะปิกุ้งค่ะ อันนี้ใช้ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะสังเกตได้ว่าเคยกุ้งหรือกะปิกุ้งของแอลนะคะ จะมีสีคล้ำแบบนี้นะ อันนี้เป็นเคยกุ้งเก๋าค่ะ เนื้อก็จะมีความแน่น รสชาติจะออกหวานนิดๆค่ะ แอลซื้อมาก็ได้ทำการชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใบกรูดค่ะ ไอ้นี่ไว้สำหรับช่วยเพิ่มความหอมให้กับแกงนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแกงคั่วทิก็ต้องเป็นกะทิค่ะ แอลใช้หนึ่งกล่องนะ น้ำเปล่าค่ะ ไอ้นี่ใช้เจือจางทำห้างทินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปแลกวิธีการโขลกเครื่องแกงของแอลกันก่อนนะคะ ไปแลกกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาแลกแอลทำการโขลกเครื่องแกงกันนะคะ ใส่ดิปรีแห้งกับดิปรีซอสลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ แล้วก็หัวข่า ขี้มิ้นค่ะใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวหอมกับหัวเทียมแอลจะยังไม่ใส่เหมือนเดิมนะคะจะใส่ก็ต่อเมื่อโคลกไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ พริกไทยดำค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะเกลือค่ะ กันเขากระเด็นแล้วก็ทำให้พริกแกงเรามีสีสันที่สดนะคะไม่ดำคล้ำนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะแอลจะโคลกไปจนเครื่องแกงคั่วทิเราละเอียดนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะสำหรับเครื่องแกงคั่วทิของแอลนะคะแอลไม่ได้ทำการท้ายแร่ตอนที่แอลทำการโคลกนะเพราะว่าเครื่องแกงใต้จะใช้เวลานานในการโคลกสักนิดนึงนะคะก็เลยว่าตัดตอนมาให้ถึงตอนที่แอลทำเสร็จแล้วดีว่านะคะนี่แอลได้ใส่ในส่วนของหัวเทียมแล้วก็หัวหอมกะปิลงไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะในส่วนของการโคลกเครื่องถ้าใครไม่ถนัดนะคะก็สามารถจะเอาไปปั้นกับโถปั้นได้นะคะโดยการใส่หางกะทิลงไปปั้นนะแต่ว่าอย่าใส่หางที่มากจนเกินไปนะคะให้แค่พอท่วมในส่วนผสมของพริกแกงเท่านั้นนะพอเดี๋ยวไม่งั้นมันจะทำให้น้ำแกงมากเกินไปจนจืดอะค่ะนะแล้วก็เหมือนที่บอกทุกครั้งอะค่ะเครื่องแกงจะต้องละเอียดนะคะถ้าเป็นแกงคั่วทินะ แอลชอบที่จะโคลกมากว่านะคะเพราะว่าแอลต้องการกลิ่นหอมระเหยของสมุนไพรนะคะไอ้นี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะแต่ก็ยอมรับว่าชั่วโมงเร่งรีบบางครั้งก็มีการใช้โถปั่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คือมือเย็นนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเวลาเหลือเฟือค่ะก็โคลกสักนิดนึงนะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกกันทำแกงคั่วทิกุ้งกับลูกตอขูดของแอลกันเลยค่ะ ค่ะเรามาแลกกันทำแกงคั่วทิกุ้งกับลูกตอขูดของแอลกันเลยนะคะเนี่ยค่ะแอลได้ใส่น้ำปลอมไปแล้วนะปริมาณก็เอาตามที่ต้องการได้เลยค่ะแต่ก็ต้องกะให้พอดีกับวัตถุดิบและก็เครื่องแกงของเราด้วยนะพอถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะทำให้แกงเราจืดได้นะคะหลังจากนั้นแอลก็จะใส่ในส่วนของกะทิลงไปเพื่อทำการเจือจางให้เป็นหางทิค่ะ เพราะว่าน้ำแกงเริ่มร้อนนะคะแอลก็จะไล่เครื่องลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำแกงเดือดจนหอมแล้วนะคะเราจะใส่ในส่วนของลูกตอลงไปเลยค่ะ ลูกตอนี่ใครจะเอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะเผื่อลดความเหม็นเคี้ยวนะ แต่สำหรับแอลเคยชินกับกลิ่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นแอลก็จะไม่ลวกนะ ความชอบส่วนตัวค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวจะตั้งเคี่ยวไปจนลูกตอเขาสุกนะคะถึงจะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้แอลก็ทำการเคี่ยวลูกตอจนก็สุกดีแล้วนะคะหลังจากนั้นแอลก็จะใส่ในส่วนของปรุงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ในส่วนของกะทิที่เหลือค่ะ แอลจะใส่หมดเลยนะคะหนึ่งกล่องนะ หรือถ้าใครชอบให้มีความมันวานิกาสามารถเพิ่มหัวกะทิลงไปได้อีกนะคะ เดี๋ยวค่อยให้กุ้งสุกสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะทำการชิมนะ ค่ะตอนนี้ก็น่าว่าจะสุกแล้วนะเนี่ยค่ะ แอลไม่ต้องการที่จะเคี่ยวนานนะคะเพราะว่ากุ้งเขาจะไม่ร้อยนะเดี๋ยวจะทำการชิมเลยค่ะชิมเบื้องต้นก่อนนะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะเติมในส่วนของเกลือค่ะนิดนึง ขอใช้มือนะคะน้ำตาลปี๊บค่ะ เพื่อให้ความนัวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวทำการชิมเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมและก็น่ากินมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้กินกับนมจีนก็ดีค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินเนาะ เมนูนี้เป็นเมนูที่คนทางใต้ชอบทำกินกันมากนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะปิดเตาไฟเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปแลกการตักเสิร์ฟของแอลค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับเมนูแกงคั่วที่กุ้งกับลูกตอขูดของแอลนะคะ หน้าตาและก็สีสันก็ได้อย่างที่เห็นเลยนะคะใครสนใจก็ลองเอาไปทำกินกันแลได้นะในส่วนของเนื้อสัตว์ก็สามารถที่จะใส่เนื้อสัตว์ชนิดไหนก็ได้นะคะตามที่ชอบตามที่ต้องการได้เลยค่ะแอลรับรองว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่หรอยมากๆเลยนะคะ สามารถกินกับข้าวสวยก็ได้หรือว่าใครจะเอาไปดัดแปลงกินขนมจีนก็ยิ่งหรอยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาในช่องแอลก็รบกวนเป็นกำลังใจแอลสักนิดนึงโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูต่อๆไปของแอลนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ